วิชาหัวใจพระยม หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม วิชาเสกมงคลของหลวงพ่อคงที่เรียกว่าวิชาหัวใจพระยม หมายถึงหัวใจของพระยายมราชนั่นเอง วิชานี้ไม่ทราบว่าท่านเรียนมาจากสำนักใดแต่ที่รู้ชัดและเห็นผลเด็ดขาดว่า หากศิษย์หรือชาวบ้านละแวกวัด บ้านใดมีผู้ป่วยใกล้ตายหรือบรรพบุรุษซึ่งนอนป่วยรอการมาของลูกหลานให้พร้อมหน้าหรือพ่อแม่ที่รอลูกมาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย บ้านใดมีผู้ป่วยในกรณีดังที่กล่าวมา ลูกหลานก็จะมาขอมงคลจากหลวงพ่อคง ซึ่งมงคลที่ว่านี้หลวงพ่อคงท่านจะไม่ทำพร่ำเพรื่อ ท่านจะถามถึงเหตุผลกับผู้ที่มาขอ ทั้งถามอาการและวันเดือนปีเกิดของผู้ป่วยนั้นก่อน ท่านจะคำนวณตรวจดูก่อนว่าเห็นสมควรช่วยเหลือหรือไม่ หากรายใดหลวงพ่อคงท่านทำมงคลให้ไปสวมคอก็น่าแปลกที่คนป่วยรายนั้นจะมีอาการทรงตัวอยู่จนลูกหลานมาพร้อมหน้าหรือทำการสั่งเสียจนครบถ้วนได้ทุกรายไป สำหรับมงคลสวมคอผู้ป่วยนี้ หลวงพ่อคงท่านสั่งกำชับว่าเมื่อผู้ป่วยได้ทำในสิ่งที่ปรารถนาครั้งสุดท้ายสมใจแล้ว ลูกหลานต้องถอดสายมงคลนี้ออกทันที แล้วนำมาคืนหลวงพ่อคงท่านเพื่อวิญญาณจะได้ออกจากร่าง ซึ่งทุกรายก็ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอย่างเคร่งครัด ต่อมามีเศรษฐีรายหนึ่งเป็นผู้มีสมบัติและลูกหลานมาก เมื่อล้มป่วยใกล้ตายลูกหลานยังมาไม่ครบผู้ป่วยมีความห่วงใยที่ตนยังไม่ได้จัดการเรื่องสมบัติ ทั้งลูกหลานหลายคนก็ไปทำการค้าขายต่างเมือง ลูกหลานปรึกษากันแล้วจึงมาขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อคง ซึ่งท่านก็เมตตาทำมงคลสวมคอไปให้ เมื่อเศรษฐีสั่งเสียลูกหลานครบถ้วนดีแล้ว พวกลูกหลานเกิดความอาลัยไม่ยอมถอดมงคลที่สวมคอออก เศรษฐีซึ่งป่วยนอนอยู่ดูอาการมีแต่ทรุดหนักลงเรื่อยๆ ดูแล้วยังไงไม่น่าจะรอด แต่น่าแปลกที่คนป่วยที่นอนนิ่งมาหลายวันนั้นไม่ยอมขาดใจยังคงนอนหายใจรวยระรินอยู่บนที่นอน ส่วนร่างกายก็ซูบผอมลงจนเหลือหนังหุ้มกระดูกใบหน้าตอบลูกตาโบ ดูน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก เวลาผ่านไปหลายวันหลวงพ่อท่านไม่เห็นมีใครนำมงคลมาคืน จนคืนหนึ่งหลวงพ่อคงท่านเห็นมีชายนุ่งผ้าแดงมานั่งคุกเข่าพนมมือ ทั้งบอกเรื่องราวที่เขาไม่อาจนำดวงวิญญาณของเศรษฐีไปได้ เพราะท่านเสกมงคลสวมคอให้เศรษฐีผู้นี้อยู่ รุ่งเช้าหลวงพ่อคงท่านรีบไปที่บ้านเศรษฐีตรงขึ้นไปบนเรือน เข้าไปที่ห้องนอนของเศรษฐีซึ่งนอนป่วยอยู่ ร่างเศรษฐีซึ่งผอมและมีกลิ่นคล้ายศพตายซากแต่ยังมีลมหายใจอยู่ ท่านยืนสงบนิ่งคล้ายแผ่เมตตาอยู่ครู่หนึ่งแล้ว จึงก้มลงล้วงหยิบสายมงคลจากคอเศรษฐี ท่านเก็บสายมงคลแล้วหันหลังกลับเดินลงเรือทันทีพวกลูกหลานที่เห็นก็ได้แต่ก้มกราบไหว้ด้วยน้ำตาด้วยรู้ความผิดของพวกตน เมื่อท่านลงเรือแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเหล่าลูกหลานเศรษฐีดังตามหลังมา แสดงว่าบัดนี้ท่านเศรษฐีได้สิ้นใจลงแล้วตามกฎแห่งธรรมชาติ นับแต่นั้นมาหลวงพ่อคงท่านไม่ยอมทำมงคลสวมคอชนิดนี้ให้ใครอีกเลย และไม่เคยปรากฏในยุคต่อมาว่ามีศิษย์ของท่านรูปใดได้สืบทอดวิชานี้ ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ